ส่องรายได้ลิซ่าล่าสุดเริ่มนำห่างจากสมาชิก BLACKPINK ต้องบอกว่าสี่สาว BLACKPINK ในปีเสือนี้พวกเธอยังปังประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เพราะถัดจากลิซ่าและลิสามโนบาลจะคว้าแชมป์สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปหญิงทรงคุณค่าประจำเดือนมกราคมปีนี้แล้ว ในส่วนของวง BLACKPINK เอง แม้จะทิ้งช่วงปล่อยผลงานเพลงแบบครบวงกันมาพักใหญ่ เพราะ The Album ภาษาญี่ปุ่นที่ปล่อยออกกลางปีที่แล้ว ก็เป็นเพลงจาก The Album ภาษาเกาหลีที่ปล่อยเมื่อปลายปี 2020 แต่พวกเธอก็ยังคงฮอตไม่หยุด จนติด1ใน 3 ซุปตาร์วงการบันเทิงทรงคุณค่าประจำเดือนมกราคมได้ด้วย ซึ่งนี้สะท้อนถึงชื่อเสียง ความทรงอิทธิพล และความเป็นที่ต้องการของเหล่าแบรนด์สินค้าอย่างชัดเจน และถ้าพูดถึงรายได้ของพวกเธอแล้ว จากรายการทรัพย์สินของ 30 ศิลปินเคป๊อปที่ร่ำรวยที่สุดของเว็บไซต์ข่าว Soul Space ในรอบปีที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าสี่สาว BLACKPINK ก็ติดโผนี้กันครบ ถึงแม้จะทิ้งห่างจากศิลปินรุ่นพี่ที่คว้าอันดับต้นๆค่อนข้างมาก แต่สำหรับเกิร์ลกรุ๊ปที่เพิ่งเดบิวต์มาได้ 5 ปี ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง ที่สำคัญลิซ่าสมาชิกชาวไทย ยังเป็นน้องเล็กของวงวัย 24 ปี ยังทำอันดับในโผนี้ได้สูงที่สุดในวง กับตัวเลขทรัพย์สินอยู่ที่ 20 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 660 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเพิ่มจากปีที่ผ่านมาเป็นเท่าตัว ซึ่งไม่น่าแปลกเพราะผลงานเดี่ยวชุดแรกของเธอ ประสบความสำเร็จเป็นสถิติโลก ร่วมงานกับแบรนด์สินค้าทั้งตะวันออกและตะวันตกเพียบ นำทัพโดยแบรนด์ Celine Bvlgari MAC Cosmetics Moonshot และอีกมาก ไม่นับรวมช่อง YouTube ส่วนตัวที่มีผู้ติดตามกว่า 10 ล้านบัญชี และ IG ส่วนตัวผู้ติดตามกว่า 72 ล้าน follower เรียกว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ